ตอนนี้เราก็มาถึง MCM Central Embassy กันแล้วนะครับ มาดูว่าจะมีของไหม นะ เข้ากันไปเลย นี่นะครับเราก็ shopping เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ MCM นะครับผม ได้มาสองชิ้น นะ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ไป shopping มานะครับ หลังจากที่ห้างเปิดได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปที่ MCM นะครับ ซึ่งเป็นแบบแบรนด์ตอนนี้ที่แบบลดราคาแบบก็งงว่าทำไมถึงลดราคาก็ก็ดีครับลดราคาก็ดีจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่เกาหลีเพราะลดราคามาแล้วก็ราคาก็ประมาณเดียวกับที่เมืองนอกเลยนะครับผมนี่ก็ได้มาสอง สองถุงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนแรก plan ไว้ที่จะซื้อ จะซื้อ หลายอย่างอยู่นะครับ แต่ก็ของมันเซลล์เนอะของมันก็เลยหมดไปค่อนข้างหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เท่าที่แบบว่าเท่าที่เท่าที่ได้ก็คือสองชิ้น เดี๋ยวจะแกะให้ดูถุงแรก อ่าถุงแรกมาอย่างนี้ ไม่มีกล่องนะ ถุงแรกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นห่อ ห่อเหมือนกระดาษของขวัญนะครับผม นะ MCM อ่านะถุงที่สองนะแกะถุงที่สองเลยแล้วกัน ออกมาอย่างนี้ได้ไหมอ้าวออกมาอย่างนี้ได้เลย นี่ครับถุงที่สอง เป็นกล่องอันนี้อ่าให้ทายว่าเป็นอะไรนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวดูชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกจะเป็น ทาดาเป็นผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอ MCM อันนี้มันเหลือผืนสุดท้ายนะครับตอนแรกไปที่ไอคอนสยามใช่ไหมมันไม่มีเขามีที่ Central Embassy ก็เลยไปที่ Central Embassy นะครับนี่เป็นผ้าพันคอนะผืนยาว นะครับยาวเลยนะครับ ทำจากวูนะครับผมผ้าเนี่ยจะเป็นสองด้านเห็นไหม เป็นสีดำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีเทาเป็น reverse นะครับเป็นสีเทา ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เนี่ยเราจะห่มเป็นสีดำก็ได้ เนี่ยสีดำแบบเนี้ยแล้วเราก็ห่อห่อไปตามสไตล์ของเรานะครับหรือเราจะใช้ด้านสีเทาก็ได้แบบนี้ อ่าถ้าจะเป็นสีเทาอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม คุ้มค่ามาก อันนี้ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ ลดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้อะ จำราคาไม่ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ขอหยิบกันนะ เปิดออกมานะครับ อ่า ก็จะเป็นถุงกระดาษแบบนี้ ไอ้ถุงผ้าแบบนี้ ก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บ ให้ทายสิว่าอะไร ทายเร็ว มันคือ มันคือ รองเท้านะครับผม นะ ซึ่งตอนที่จะไปซื้ออ่ะ เราต้องการจะซื้อตัวที่มันเป็นสีขาว ตรง body สีขาว แล้วก็เป็นแดงๆอย่างนี้แหละ เป็นตัว M เหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่าอันนั้นมันมีแต่ไซส์เล็กเข้ามานะ ไม่รู้ว่าเป็นของผู้หญิงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแบบมันก็ไม่น่าจะแบ่งแยกเพศขนาดนั้น ไม่แค่รองเท้าอะไรอย่างนี้ แต่ก็เขามีสีดำอยู่นะครับ และเป็นไซส์ที่เราสามารถใส่ได้นะครับผม นี่เบอร์สี่สิบสาม สวยไหมด้วยเอ่อ จริงๆเราก็ดีไซน์มันก็ สำหรับเราก็โอเคระดับหนึ่ง แต่ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบมากนะครับ แต่ ด้วยความที่จะซื้อเพราะว่ามันมีตัว M นะครับ เพราะว่าน้อยรองเท้าน้อยยี่ห้อที่มันจะมีตัว M อยู่ครับ ตัว M ก็ชื่อ Mix ใช่ไหมก็เลยแบบว่าเป็นเสพติดโลโก้ตัว M นะครับผม เข็มขัดก็ตัว M แล้วก็รองเท้าก็ตัว M นะครับ ก็จะซื้อของ MCM มานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะ ให้ดูใกล้ๆตัวส้นค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะ แล้วก็ชอบตรงที่พื้นเป็นสีแดงนะครับ พื้นเป็นสีแดงแล้วก็มีโลโก้ MCM แล้วก็มีเขียนว่า Made in Italy นะครับผม นะ แล้วก็ ด้านข้างทั้งสองด้านเลยก็จะเป็นโลโก้ตัว M แบบนี้นะครับ ส่วน texture ตรงนี้มันจะเป็น เอ่อ เป็น dot dot อ่ะ เป็นดีไซน์แบบ เป็น texture ที่มันเป็น dot dot นะครับ นะ ก็ตามนี้ แล้วก็เชือกสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์มากพูดเลย นะครับ ตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะมีโลโก้ MCM นะครับ แต่เป็นแค่ตัวอักษรนะ ไม่ได้มีรูปปีกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย ลิ้นรองเท้าเหรอ ก็เป็นโลโก้ MCM เหมือนกัน นะ แล้วก็มีปีกด้วย อืม ซึ่งลองใส่แล้ว ตอน ตอนอยู่ที่ช็อปอะลองใส่แล้ว ก็โอเคนะครับ ก็ สวยดี ก็คุ้มค่ากับราคา อันนี้คู่นี้ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าลดมาเยอะมาก ลดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่นสี่พัน มั้ง น่าใช่นะ ซึ่งแบบคุ้มค่า วันนี้เป็นการที่แบบออกไป shopping แล้วคุ้มค่านะครับ โอเค ก็ หมดแล้วนะครับกับการ shopping นะครับ ส่วนคราวหน้าเนี่ยจะไปช็อปอะไรนะครับ และเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อืม ที่ตัดสินใจซื้อรองเท้ากับผ้าพันคอเหรอ เพราะว่า เออผ้าพันคออ่ะไม่มีไม่เคยมีใช้นะครับ แล้วเวลาแบบขึ้นเครื่องทีเงี้ยเราก็ไม่เราก็แบบอยากได้ผ้าที่แบบมากอดได้อ่ะ ซึ่งแบบบางทีขึ้น ขึ้นไปก็ผ้าห่มอ่ะ มันก็ไม่มันไม่ดูไม่เป็นส่วนตัวเท่าเท่าผ้าพันคอเราเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยซื้อติดไว้สักอันหนึ่งแล้วก็เวลาแบบว่านั่งรถอยู่บนรถบัสอะไรเงี้ยเวลาเดินทางระหว่างทางไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็มีผ้าพันคอไว้ก็โอเคนะครับ แล้วก็รองเท้านี่ซื้อเอ่อด้วยตัว M ล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้มีไม่ได้มี passion อย่างอื่นเลยนะครับเพราะต้องการตัว M แค่นั้นเอง นะ โอเคก็ขอจบการ unbox สิ่งของพวกนี้ไปก่อนนะครับผม ครั้งหน้า shopping อะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ช่วยกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย